สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีล้างมือให้สะอาดกันนะ ง่ายมากๆเลย รู้ไหมว่ามือของเรานี่แหละ เก็บเชื้อโรคไว้เยอะแยะเลย ถ้าเราไม่ล้างมือ เชื้อโรคก็จะเข้าไปในท้องทำให้เราไม่สบายได้นะ อ่ะ เริ่มกันเลย อย่างแรกเปิดน้ำให้มือเปียกก่อนเลย จากนั้นบีบสบู่นิดหน่อย ถูถูถูทั่ว ทั้งฝ่ามือ หลังมือ ซอกนิ้ว ถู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 เลย อย่าลืมถูนิ้วโป้งด้วยนะสำคัญมากๆเลย แล้วก็ข้อมือ ถูวนๆไปเลย ถูถูถูแบบนี้อย่างน้อย ยี่สิบ วินาทีนะ ร้องเพลง Happy Birthday จบเพลงหนึ่งพอดีเลย เสร็จแล้วล้างสบู่ออกให้หมดเลยนะ น้ำสะอาดสะอาดเลย จากนั้นหาผ้าสะอาดมาเช็ดมือให้แห้ง แค่นี้เอง มือของเราก็สะอาดปลอดภัยจากเชื้อโรคแล้ว เห็นไหม ง่ายมากๆเลย ล้างมือบ่อยๆนะ จะได้แข็งแรงไม่ป่วย บ๊ายบาย